มาแล้ว
มันใกล้ <laughs> ได้กินเหล้าไก่ป่าแล้ววะเนี่ยต่อไฟ
ไก่เปิด ง่ายข้อซะเลย อืมง่ายก็
ขาวคักอะไรเนาะ
เออเกิดว่า
สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าเนาะตอนเช้ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองของการอยู่ป่าของซุมเฮานะ ตื่นเช้ามาก็มีทันล้างหน้าล้างตา สิมาหานึ่งข้าวท่าทีมงานเฮานะข้าวก็ หนึ่งสองโหดทุกคนเลยหนึ่งหลายแน่เพราะว่าอัน คนหลายนะมาป่าเที่ยวนี้นะสิบปลายคนสิบสี่สิบห้าพุ่นละ ประมาณนั้นละมาป่ามื้อนี้ก็บ่มีพี่เหลือหลาย มีแต่มาเป็นแม่บ้านแม่โคเฮาเขาเจ้านะ เขาเจ้าได้แนวอยู่แนวแนวกินมากะมีแต่สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพื่อเขาเจ้าเนาะ มาอันใช้ชีวิตในป่ามาหาประสบการณ์เขากะ อู้ป่า มาป่าเที่ยวนี้ก็มีแต่ มานำนายพรานใหญ่ทั้งหมดทุกคนเลย มีฮู้ว่าเขาเจ้าสิได้สิหมานพี่เลยเนาะ เขาโหดที่หนึ่ง นี่ กำลังอาย เดี๋ยวนึ่งข้าวสุกนี่สิไปหาล้างหน้าล้างตา เกมไปหาอันยามมองเนาะ มองที่ซุมเฮาเสิร์ปะเมื่อวานนี่ละ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งน้ำเดี๋ยวว่าสิได้สิหมานซำเลย มีแต่มาตูดน้ำในผ่านได้มื้อนี้นะในอันมาเที่ยวนี้นะ ทุกคนหลังจากที่เฮานึ่งข้าวสุกแล้วก็สิไปหาล้างหน้าล้างตาก่อนเนาะ นี่ อันนี้เป็นถ้ำทุกคนเอ้ย ทางในเพิ่นเป็นถ้ำยาวเข้าไปผู้
ลองดูกันไหมนะพี่
ลองลงมึงดูสฟิล์ม
มันบิไดีกว้างเลยเฮ้ย
มีกว้างบ่
มันเป็นแบบหอมๆนะ เตอลงไปเตอ
เป็นถ้ำ เฮานะเฮานะ
มืด
มือตื้อๆอยู่
มันกระทุ้ม
ยามเช้าๆ ไปหาล้างหน้าล้างตาก่อนเนาะ
นะเฮ้ยพื้นนะเฮ้ย โดนเหงา
เมื่อจังเมื่อจังแบะเอา
เอาได้แบบผ่านนะ
เฮาได้เฮาได้แต่ว่ามันอยู่ไปทุ้มพื้นเฮาแถวนี้เป็นที่ยาก หลุม อ่าน
ไปไปไป
เดี๋ยว
มาแถวนี้มีหางมดแดงนะ
ได้ละ
โอ้ยแต่คักอะไร
ต้นซับ
ตกคลอยหน่อยเดียวนี่จ้ะ
หางมดแดง หลายหางอยู่เนาะแถวห้วยนะมัน
สรุปจนนั้นกัน จะดู
นกไปเลย
ไปแม่สฟิล์ม อาบน้ำตอนเช้าอะ
คอยมีอาบได้มันหนาวแรงกูจังอาบ
อาเป็นยาก
ป้านกหลายอะไรเนาะ
หมุนหมุน
หลายเนาะ
จากนอกมา
นี่โตนะไม่ใช่สิ
ไม่เห็น
ตอนนี้ก็มาฮอดบอลล้างหน้าล้างตาแล้วทุกคน พาเดี๋ยวแปรงฟันเกี่ยมไปหา ยามมอง
น้ำอาบน้ำของป้า
<laughs> อยู่นี่เลย
แล้วก็โดนลงไปอ้าว
ธรรมชาติดีไม่เป็นไร ทุกคนตอนนี้ซุมเฮากับพาเดียวล้างหน้าล้างตา แต่งตัวแล้วแล้วนะ เดี๋ยวสิพาเดี๋ยวไปหายามมองมานี้นะ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งนำเดียวว่ามันสิได้สีหมานซำเลยเนาะ มาฮอดบอนที่เฮาเซอร์มองเมื่อวานนี้นะ นี่หัวหน้าพลงมา คนไปอาบน้ำแต่คืนนี่เด้ มื้อเช้ามาก็ได้ลงนั่นล่ะ
มานได้เห็นบ่ที่สุดท้าย
หมานบ่
งานวะ
สิเลย
เออนี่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  โอ้สามตัวโอ้้ย
โอ นะฮะ ตัวใหญ่ๆทั้งหมดเฮานั่นตัวนั้นก็ผู้เฮาดึกดักดึกดักอยู่
สามตัว
ผู้สฟิล์มพลัดมาทางปุ่นเนาะ
สฟีมาทางคุณผู้เดียว
มาแล้วมาแล้วมองไม่
ควักควักควัก โอ้
โอ้
อาบน้ำตอนเช้า
โห
บ่ได้อาบ
คนไปอาบน้ำฮ่า
<laughs> บ่ได้อาบเมื่อคืนนี้
ปลาตัวมองไม่ เขาสลานอยู่
เขาสลานทางขี้เยอะทางป่า
เฮา เขาว่าเฮาบิมานเฮากะมานอยู่เด้ หาทางบกวิมานก็หาทางน้ำ
โอ้
หาทางน้ำได้หมาน
น้ำเลิกนะทุกคนตอนนี้
เย็นฮอดก้น
ตอนเสื้องาใหม่มันมีอันต่อไม้อยู่
ถ่ายขึ้นเลย ไปเบิ่งเอาไม้ครับ
ป้าปาน
เดี๋ยวนะเห็นอยู่แถวดอนนี้นะดอนนี้นะชื่อสามตัว
คอยเห็นจักใส่วิสัยและน้ำนะตัวนะผู้
เห็นบ่มานได้นี่
ผู้
นี
เห็นบ่
ลุม่โอ
ยังดิ้นดิ้นอยู่เลย
้
นะตัวนี้ก็ยัง
นั่นทางหลุมนะ
อืม มามาอยู่นะคะถืออีละหานหานหาน รอด <laughs> ปลาน้อยคันปลาใหญ่เนี่ยเอาก็
ปลาน้อย
โอ้
ซ้ำสิเอาอ๋อตัว
ลงลึกพูด
เธอก่อนนี่ยังมีจื้ออยู่บ่ <laughs> เธอก่อนนี่ก็ทั้งฟาดทั้งข่ม
เท่าที่ผิดนะว่า
อ่า ป้ามามันนั่นนะเท่านะงาม งามอะไรอโลนี่พอเดี๋ยวเอาเท่ามาลาบ มากินแล้วก็ฟาดข่ม อยู่เป็นตา มาเบิ่งผลงานเฮา
มองทางนี้นะ
มานโมนิม
โอ้มาแล้วสำนี้ละ
อืมมันขี้เยอะได้
มาได้นี่ปลาเขา
เอาปลานี่ไปลาบจะเท่าเท่าถือลายเด้
เอาแล้วแหละพ่อเมียน้ำเจ้าได้พอได้เอาแต่ปลาคอย
ปัก ปักแต่มืดมองนี่เลยเลย
ไปพยายามตอนนั้น
พยายามหลังที่สอง มาลุ้นเบื้องหลังที่สอง
เด้ถือระเด็บปะโต
มาลุ้นกัน
สวยมอย
เด้ตัวเยอะแท้
โอ
สวยม้อย
เดี๋ยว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 เลยแวบ
ถือได้โอ้ปลาเขาเยอะตัวนี้
ๆเดี๋ยวเอามองไป
อืม
โอ
เดี๋ยวมองไป้
ป่าพี่เลย
เออ
ป่าคุณนะหน้าขาวพูขึ้นมาละ
กระปุก
ป่าพี่เลย
อืม
น
ฮั่น
ี่
ตัวบักเยอะนึง
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้มองมองเยอะเนาะปลาเยอะเนาะ
โธ่
ผู้ผู้ถืออีละผู้ใด
หูเดี๋ยวพูดดังเยอะแต่ละตัวใหญ่หูนะ
เลยละ
ป่า
โตเดียวแล้ว
โอ้มีว่าบ่ถือชนนั้นชนนี้
<laughs>
อยู่แต่ส้นผู้ไหนมดตะแมน
อืม
ส่วนนั้นส่วนนี้แล้วเลย
มาเลยมาเลยมาเลย
นี่มันก็อีหลากนะ
ปลาโต
ปลา ปลาคอก็มี
พี่เลิกมีแต่ปลาตอง
ปลาคอกระตัวใหญ่
อืมปลาตองก็ลาย
อืม ปลาตองก็ลายปลาอันลีก็ลาย
ปลาตองกระหลายปลาคอกระหลาย
อืม อันนี้เนี่ยปลาเขาข้าวต้ม ตายแล้ว
ปลาปลากด
ปลาเสริม
ปลาเซิง
ปลาเสริมเหรอ
อืม
ปลาเสริม ที่เรียกปลากดนะ
หมานอะไรนี่
เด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 มาอยู่เด้อ
มีเห็นละเฮละ
เด้ห่างมันเด้
เห็นตัง
หาไม่เห็นแล้วก็ย่า
ถ้าเบิ่งห่างมันย่านี่ห่างมันปรากฏ ไป
มัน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 
ไปไปไปเมื่อไอ้กินนะเฮา
ไป
อืม หมูเอาคักเด้อ ทางนี้อีกนี่
ปาดไม้น่ะ ตอนนี้ก็มาหอดบ่อแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวสิพาเดี๋ยวมาปิดป่ากันเนาะ
เหมย
ป่าก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ตัวสับสับทั้งนั้นเลย ติดป่าตัวเดียว
หาดมอง
พี่เป็นอยู่สปีม
บ่ ผิดมีเป็นมันมีหูจักกันเลยเป็นส้นเลยเป็นเงินแล้วมองยุ่งขนาด
เอาเท่าป่า
ซ่อมป่าไม่เป็น
เอาเท่าป่าเฮาก็
อ่านทั่วป่าแล้วก็มองหาด ได้จัก
มีได้เพิ่นเลยเจ้านะ
ได้จักโตแล้วสาวนิ่มจะปิดป่านะ ตัวนึง
นี่ตัวหนึ่งอืม
คอยปิดเด้อมองคาดได้บุแรงมีมานได้เชย
แล้วสิ สตรีมยังไม่
เอา
บุแรงได้
ได้ยักโตจักปะนี่
เท่าป่าก็พอ
บ่หาไม้ปีนก็ซื้อก็ผามีก็
ซ้ำซอกเก็ตเลยได้ปิดป่านี้
นี่ตัวนี้ยังไม่ทันตาย
เอาสูงๆเลยเยอะติด
พี่ถอยขึ้นเอา
ป่าสดๆใหม่ๆเลยนี่
เดี๋ยว
อืม
ที่เลือกผานะ
มันหากระทึกไม่สายนี่มัวจะป่าแบบนี้
รถลงเชื่อ
เอามุมเคอนี่ นาไปสิวไปเฮ็ดเพื่ออี มุงปิดป่าทางหลุมพี่เพิ่นขึ้นกงไม้ต้องมีคือโม่
ตูนได้เออ
อ่า
นี่นี่
น้องเคยจะแย่ น้องเคย
ทั้งหำโล
แง่หำ
น้องเคย
เออปะนั่นนี่ หอยใส่สดมันนะกะโคตรนะ
เอามาพี่มองนะมานี่
คำโหนะมีแต่ผม
ลูเมอร์เพื่อกระโดด
เดี๋ยวมากินปลาอยู่นะ
บ่มีมันสมอง
<laughs>
มันนึกโอเคล่ะพ่อแล้วกองถึง
ไลฟ์สดเลย
ไลฟ์สดกัน อ่าตัวผลงานเฮามื้อนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะ
ป่าอันนี้แหละอันอยู่บ้านเฮามีมี
ป่า
จักป่าพวกปลาหางแดงนี่
ปลาปลาไล่ไก่บ่
อืม
ปลาลายแดงนี่
ก็เลยก็
ปลาไล่ไก่เขาเอิ้นอันนี้
ปลาไหลใกล้นะเออปลาจาดปลาหางเลือกนะ
อันนี้ปลาไล่ไก่
กินแล้วก็เบอร์
ซื้อปลาแต่ละอันโตกับบีฮูจักนะ
อันนี้เนี่ยซะเฮ้ย
จักปลาพอนี่
ปฏิแต้มนี่มันมีแต้มนี่
ปลาติแต้มบ่
บ่มี
<laughs> มันมีแต้ม
อันนี้ปลาปุก
ปลาสูดเขาว่ากัน
ปลาปุกบ่อันนี้นะปลา
ชิเลอร์ว่าปลาสูตรนะ
เออ
อ่านปลาอันนั้นนะ
ไปแต้มตัวนั้นนะ
ปลาอีแต้มอันนี้ยังว่าปลาพี่แต้ม
ปลาพี่แต้มนั่นแล้ว ไทยนะก็เอิ้นปลาสูด
อันนี้ปลาจาดเชื่อละ
อืม
ปลาเสิร์ฟอันนี้แซ่บนะ
ปลาจาดนะ ปลาจาดปลาจาดปลาจาด
ปลาที่มันคือปลากดนี่ว่ามันตัวเยอะน่ะเขาเอิ้นว่าปลาตัว
นี่ ปลาจาด
จะเลย
หมูฉันเคยเห็นแต่ปลาแค่
ปลานังปลานั่นแหละ ปลาโกดปลาโกด
ตัวใหญ่ๆ
สภาพมอง ยุ่งหมดแล้ว ทีมในผ่านเขายังมีท่านมาอยู่เนาะ
เลยแต่ดอนแล้ว
ถอยตะโดดนะนอนอยู่เต็นท่าน
เราอูกังขึ้นฮอนเมย์
อะไร เจ้าวิคินฮอดบ่
กินฮอดฮะ
ทอด ขึ้นฮอดแต่ผู้สาวได้ดิ
อันใดเช็ดรถ
ขึ้นฮอดแต่เมย์
เนาะ
กินฮอดผู้สาวเมื่อกะแวเขาเลิกฮอดเธอ
ทีมงานก็
แบบสาว
ว้าดอก
มีอัน
เดี๋ยว
ผู้นอนอยู่เทิงเนี่ยแล้วก็นอนอยู่หลุมพุ่นนี่
เขารถ
นอนอยู่เทิงที่ก็หลายเต็นท์อยู่นะ
พอดีแล้วนางนี้ไปแวะหาแล้วก็
สามสี่เต็นท์
นี่ปลดมายังไงกัน
คือมาตาย
เห็นอยู่บ่นี่เลยยาละ
ปิ้งกินห้านี่แหละ
ยาละ
อ่ะตัวเลย
ในพานเฮามาละคน
พูด
หมานไปเลย
โอ้ มาแล้ว
มันใกล้ <laughs> ได้กินเหล้าไก่ป่าแล้ววะเนี่ย
ไก่เกิด ไก่เกิดพร้อมด่านพุ่นนะเ
ไปไหม
อืม
ดี๋ยวคนประมง
นี่คือ
เสริมก่อนเด้อ
มานำในพานกับบีโอ๊ตเด้อ
เสริมก่อนพี่โต๊ะเขาบอกไม่ได้คือเด้อ
อะไร
เขาก็ฟิล์มท่ายเอาก็
<laughs> มาตัวทุกคน ข้าเจ้าหมานหอบเสาเนาะ หมานไก่ป่าตัวนึงแล้วก็
จมทะนิ่ม ก็มายืนจม
นก นกคือเหรอเขาเอิ้นนะนก นกเป่าบ่
นกขวาบเหรอ
เจ้า เออแต่แนวอยู่แนวกินเชิญเจ้านะตะดอน
อันนี้ไก่อันนี้
ของกู
อะโก้ย
<laughs> ห้อยตะดอนนี่หมานไปเลยนะ
บอกให้เขานำหนาไปก่อน
เห็นบ่
ผู้ใหญ่ไปอยู่ตำลัง
เพิ่นน่ะถ้าเอาตัวใหญ่ เห็นตีนมาเลย
แทน
ไอ้
โอ
เออ้
ของแท้
ไก่ป่าทุกคน
ผ่านเก็บป้า
ท่านไก่ป่าโอ้ยเฮาก็บ่น้อยหน้าตัวได้
ที่ มันพ่อมัน
สิมาปิ้งป่าถ้าทีมงานเท่านั้นทุกคนทีมงานเขาก็
โอ้ยวายเนี่ยนะ
ยังมามีเมิดเนาะ
เอาพันกองออกมา
ทั้งในพันกองกับบวาด
อ่อนทำเลย
แน่เฮาอ๋อได้กินเท่านั้นมีเล่ามีวาย
หมอมอนเพิ่นก็มาละหมานใกล้ กับบ่สิ เดี๋ยวสิมาปิ้งป่าท้าทีมงานเขา
มาบอกเขาว่าทำ
ย่าง
อันนี้ก็คือผลงานเขา
ผลงานเรามีแต่ปลาเลย
ผลงานทีมยิ่งเขา
เช้าถึงป่างนะนี่จะห่อเนี่ย
ผลงาน
ได้แล้วไม่ปิ้งนะ มาปิ้งป่านี่ ป่าก็ได้สี่ปิ้งผลงานเขาก็ ถือว่าหมานอยู่ได้
ผลงานเนาะ
ผลงานเฮา
เป็นอื่นเป็นอื่นบ่ได้นอกจากตา
ไปที่เลือกกับป้า
อืม อันนี้น่าปีละบะ เออน่าปีละบะ
เอาเอาลี่ได้
ฮัลโหล
พอมาเป็นแม่โคหานังเบิ่งเขาเจ้า
น้อยแล้วยิ่ง
มาเบิ่ง
ยิ่งยากก็ชีวิตตายก็บ้อนดองปลึบ
ป้าหมานของกินอะไร
ปลึบ
ปิ้งเต็มเตาไฟ
นะพ่อซะเลย เฮาหลายอยู่ที่หลายปุ๊เอามาเบิ่งดิเบิ่งไอ้คนมันเด้อ
เออใส่ที่ลงคนเขาต้องถือข้อมันอย่างนั้น
อืมไม่ก็
ขาวคักอะไรเนาะ
เออเกิดว่า
มันจังแซ่บ
ป้าดอนคนมันหลายอยู่
ก้อยคักกันเลยสีสมาต้นต้อย ไม่กินเหล้ากันป้าเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินกินกิน
มีแต่ก้อย
มันยากแซ่บแล้ว
ข้าวเป็ดไม่ได้กินจะเถอะ
มาแล้ว
ปีนี้เลย
บอก
คือเดี๋ยวจะเกิดมาไม่กินจะเคยใช่ไหม
กับไม่ได้กินแต่เหิงเลย
ไม่ตาย
นี่จะได้ไก่ป่าดิค่ะ
สองปีแล้วมีกินก้อยแรกนะเขาก็สี่โหนะ ตาเออเฮ้เอาตา
กินแต่เชื่อกันปีนี้
มื้อนี้ได้กินก้อยไก่ป่าโอ้เป็นบุญป้า สัน
เบิ่งคลิปแล้วตั้งโห
เกิด เกิดมาก็ได้กินได้นี่เปล่า
หาก็ได้กินเท่านี้ได้
เกิดมา
เออแต่เกิดมานานได้ ที่กินโนดมันก็กินเนอะ
เคยกินบ่กินแล้วแหละ
นะผู้ไม่เคยกินนะแล้วกิน บนขวาจะเขาชื่อเลยนะขี้กินโนดมันนะ
นกขวา
กินบ่ได้
ลาบ
เออ
กินบ่ได้ได้
ตุยแบบตุยกัน
แบบ
ที่ไม่เห็นเห็น
ก็ติดหนึ่งจะคือไผ่เลย ไผ่ชีเจอชอดพุทธเลยนะ
ไปตามแห้งหัก
โจกดมาแห้งคัก ปิ้งแล้วล่ะ
เขาปรุงหมดเลยนะกินลงเลย
ก้อย
น่าจะค้างอันนี้
เน้นเลย
ก้อยเหรอ
ก้อยไก่
ก้อยไก่ปลา
ก้อยไก่ป่าสีมือบ่มอนกับบ่สิน
นี่ก็ผ่านสินนั่นเลยเออผ่านสินเลย
พันสินบ่
เออบ่สินเพิ่นยังโสดอยู่
ชิมอะไร ชิมอะไร
ก้อยไก่ถ้าไม่เคยกินจะเคยได้สนิท
ไม่เคยกินเลยครั้งแรกนี่แหละ
อ่ะตัวซอยอ่ะสิบายสีเนาะ
เคยกินแต่ลาบไม่เคยกินก้อย
ตูดมัน
เป็นนายดาบมาขนาดนั้น
ทางบะม่อนถึงบ่ได้ได้
เอา
เขาไปนั่งเฮียงขางเราเนี่ยคนติดตามมือหนึ่งสองร้อยคน
จ้างบ่สินเริ่มมันบัตรเนี่ย
เป็นนางเฮียงขางบ่
คลิปมึงสองแสน จ้างเรานะ
สองร้อยคนเขามือเดียว ก็เขาจะดิ้นเขาป้อเขามันมาใส่อีกหลายนี่วะ
ถ้าเมียประวัติเขาไปเบิ่งทุกซ่องกันประวัติไปนำ
ลึกแท้
ไอ้ลีได้
แล้วเบิ่งกูคนเลยนะ เบิ่งจนจบอีก
ทำโลด
ต้มน้ำสดมัน
ดำๆคนเละมันน่าจะยังหมด
เอ็ดเธอว่าสิ่งกินเกิดคันโลก
เครื่องหมึงนาวเครื่องเกลือปิ้งนัวใส่พร้อมกันเลยเนาะเอาขั้นเนี่ยกันเนาะ ปล่อยไก่เห็นไหม ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กเห็นไหมบนมันไก่ตีนไหมสองตีนเหมือนกัน
ส้มคนสูง
ชมคนมันน่า
อันนั้นแหละส้มๆได้แซ่บนะ
ส้ม
น้ำมันทำบริคันออกบ่
คันนั่นแหละคันละโค
เออ
มันจะแซ่บ
บีบีมันมีระยะเลย
เป็นน้ำกะทิ
จ้างให้ปิดหรือบ่ทำได้ไหม
ตลอดนั่งสะแมะอยู่นะคะคุณน่ามาถ้ายืนคุณน่าไปซิมันก็เตะ
โสดเลยจะทราบ
ขวดน้ำกะทิมัน
บุม
เออดันเธอเลย
แก่ซ้ายแก่ขวานั่นนี่
ดีมัน
นี่ชื่อเดี๋ยว ซิมก่อน
ชิมหน่อยๆเด้อ ชิมหลายแม่นกินนะ
โย่เนี่ย
<laughs> บ่ความเลย
บ่น้ำมันหลายเพื่อทันว่ามันสิบ่เข้มข้นถอกออกจักหน่อย
บ่ได้ติดกระซ่ามันเถอะ
เออเกลือปิ้งนวลบางเพนใส่น้ำน้ำเลยเนาะ
คือมันละลายไว้เด้ตัวนี้
นั่น
โอ้
กาบกาบมันบ่ได้ทิ่มดอกกาบมะนาวควรกันเลยบ่
เออไปอยากยำก็ยำมัน
เออ
มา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 เอาเขาเคอร์ไปเนี่ยเอาเขาเคอร์
จ้ำจ้ำบัดนี้นะจ้ำจุ
อย่าพึ่งนะ
โยเจ๊เองใช่เขาหมดเลยก้อยตัวมัน
เอา
ญาติกันเอา
ว่าไป
โอเคโอเคหนักเลยอือหืออือหือหลายใช่เนาะ
ผักหอมหน่อยผักหอมหลายให้ได้หลายกว่านี้ หอมหน่อยโพดเนี่ยนะ
ตัวนี้นะเอาลาบเอาตัวนั้นต้ม
มีได้เฮ็ดให้มาตัก
หน่อยได้ตักกันยังดี
แต่ดอนว้าวกันบีเฮ็ดก็แซ่บอยู่แล้วก็แทนสาวครีมตัก
ขนาดเอิญซื้อเขายังไม่ถือละ
ฟิล์มฟิล์ม
ก็ยังมีถือแล้วเนาะ
บ่เป็นครีมได้ฟิล์มได้
เอาอีก
เออเราสื่อสาวดีมผัด
ตัวนั้นบ่เขาเรียกจ้องเขาเข่าบ่
จ้องเขาก็ได้ตัวหนึ่ง
ตักกบไว้
ตักเพื่อไว้
วางซ้ำแล้ว
มาแล้วจงหน่อยเถอะ
ปั่นถ้วยก๋วยเตี๋ยวโลดนอกเพอโลด
ถ้วย
ก็ดอก
ถ้วยกับไงแล้วเนาะ
เจ้าบ่ก๋วยเตี๋ยวนะ
บ่เฟอ
เฟือก๋วยเตี๋ยวบ่คือกันบ่เนาะ
บ่
ตัวนี้จะมีแต่ตีน
ตีน
บ่ไก่ละมักอันนั้น
เออเจ้านิ้มตีนนะ
ตีนกับตีนไก่ป้าเลย
เออ
ตอนนี้ก้อยไก่กันแล้วแล้วทุกคน ลงมือเลย
โอ้
มามากินข้าวเทง สองคนนี่บีมานกินก้อนหมู
อืมเอออร่อย
คำใหญ่หอม
ชอบไหมอาย
อืม เธอว่าแบบนะ
ปลาบีมนะ
เอาไหม
เอาทุกคนหลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ คลิปนี้ก็บิมีพี่เลอหลายเนาะเดี๋ยวสิไปหานอนพักผ่อนก่อนจักเล็กจักน้อย ตอนแรกจังค่อยว่ากันใหม่ว่าสิไปทางเลือทางเลือกันเนาะโอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนพอพอเดี๋ยวใหม่วิดีโอหน้า ก่อนสิปิดคลิปก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เมื่อทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจเฮอสาวนิมตลอดมา ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งเดี๋ยวพบพอเดี๋ยวใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย